มาประมาณว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราแอบชอบอะค่ะ อันเนี้ยคือปกติในดวงของดวงจักรราศีหันไปดูเหมือนที่หมอลักษณ์ดูหมอช้างดูหรือซินแสดูอะตัวนี้มันจะต้องเป็นเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยขออนุญาตใช้วิชายามนะคะ ตัวเองจับยาม
โอเค ปัจจุบัน35อ่ะ
จับยาม
โมง35
เรามีหลายวิชาค่ะ
สนุก
แต่ถ้าคืออยากรู้ว่าลักษณะเนื้อคู่เป็นยังไงหรือเขายังไง อันนั้นไปเอาวันเดือนปีเกิดเขามา แต่ถ้าถามกว้างอย่างเงี้ยค่ะ มันใช้วันเดือนปีเกิดมามันไม่ได้สักเซสค่ะ
มรณะ
อือฮึ คนที่เราไปแอบชอบเขาเจอกันทุกวันเขาจะรู้ไหมว่าเราชอบเขา
ขึ้นมรณะอยู่นะเดี๋ยวนะ ตรงนี้ธนพันธ์พุทธะ คนที่เจอเป็นเด็กกว่าใช่ไหม อายุน้อยกว่าหรือเปล่า
อ่า เขาเป็นคนเวียดนาม
ไม่เอา
อือฮึรู้ไม่เป็นไร
ถ้าคนเวียดนามก็จะอยู่แถวคนอายุน้อยกว่า
อืม
อายุน้อยกว่าไหมครับคุณทอฟฟี่
คนที่เราไปเจอทุกวันนั้นเด็กกว่าเราหรือเปล่าคะปุตตะหรือเปล่า
ใช่
เยอะกว่าครับแก่กว่า
อืม
35 36
ถ้าแก่กว่า
อืม คำถามคืออยากรู้ว่าเขาจะรู้ว่า
ปัตตนิ
เราแอบชอบ
ปัตตนิ ถึงรักอยู่ ปัตตนิ
อือฮึ
ถ้าอยากรู้ว่าเขาจะรู้ไหมใช่ไหม
อืม
ไปโดนพฤหัสหรืออยู่ เขา อันนี้ต้องถามย้อนกลับไปก่อนว่า ลักษณะของเขาอ่ะ ค่อนข้างจะนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกอะไรใช่ไหมกับตัวคุณทอฟฟี่
ใช่ครับ แสดงว่าถ้าเป็นปุตตะมีโอกาสมากกว่า
ถ้าเป็นปุตตะเขาโอกาสอยู่แต่ทีนี้
ปุตตะคือคนที่ younger กว่าค่ะคือคนที่เด็กกว่าแต่ถ้าดาวพฤหัสก็คือคนที่อาวุโสมากกว่าพอเมื่อกี้ที่พี่หันไปถามก็คือถ้าเป็นดาวพฤหัสอันนี้คือมีโอกาสมากกว่าเอ้ยปุตตะก็คือคนที่ younger คนที่เด็กกว่ามีโอกาสมากกว่าใช่ไหมใช่อะทีนี้มาดูถ้าเป็นคนที่แก่กว่าณเวลายามที่คุณทอฟฟี่ถามนะคะต่อเลยค่ะขอโทษที
ถ้า
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ
เป็นกรณีคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนิ่งๆเนี่ย
ถ้าผู้ใหญ่คนนั้นเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยแสดงออกอะไร
อันนี้50-50แล้วนะ
<laughs>
ยาม
ยามค่ะ
ไม่ได้บอกว่า ปฏิเสธหรือตอบรับแต่เขามันตกปัตตนิหรือคู่กรณีที่เราสนใจพอดี
อือฮึ
นะแล้วมันเป็นดาวพฤหัสที่มฤตยูกุมอยู่ในธาตุดินแสดงว่าเขาต้องนิ่ง ถึงเขารู้เขาก็ไม่แสดงออก
อืม
เพราะฉะนั้น จะให้ตอบว่ารู้เลยก็ไม่ได้จะให้ตอบปฏิเสธก็ไม่ได้ ตัวยามเขาบอกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณทอฟฟี่อยากรู้อ่ะก็ต้องถามเขาเลย
<laughs> อ่ะกลับมาใน back to basic ค่ะอันในความเป็นจริงจริงๆอ่ะ ก็ถ้าเราชอบแล้วถ้ามันจะสานสัมพันธ์ คือถ้าเราจะแค่ไป smile smiling อย่างเงี้ยมันไม่ได้ผลไงนึกออกปะ
อาจจะต้องมีความชัดเจนนิดนึงเพราะว่า เจ้าตัวที่เราถามอ่ะ <laughs> เขาค่อนข้างจะสุขุมลุ่มลึก
อย่างมากก็แค่เจ็บ
ไม่แสดงออก
หรืออย่างมากเราก็แค่กรี๊ดอยู่ในใจต่อไป แต่อย่างน้อยถ้าเขาเกิดชอบเราเหมือนกันมันก็จะได้สานสัมพันธ์
มัน
ตัวเองตั้งดูคุณทอฟฟี่สิ
มาดูกัน
สวัสดีค่ะพี่อนุกิติหายไปนานเลย11
สวัสดีครับวันที่11
สิงหา
สิงหาคม
2538
2538
14.55
4 55
อุบลราชธานี
อุบล
เต็งดูเวลาตอนนี้นาทีที่เท่าไหร่
นาทีที่34
ถ้าเกิด ไลน์นี้จบนะคะคุณทอฟฟี่มาฟังย้อนหลังได้นะในนาทีที่34อันนี้สำคัญกับคุณทอฟฟี่มากนะคะ จะให้ฟังว่าดวงที่เป็นเนื้อคู่คนที่จะมาเป็นคู่ครอง ลักษณะนิสัยเป็นยังไงแล้วมีกี่แบบมีกี่ดาวได้เลยจ้ะ
พุทธะ จันทร์เสวยอังคารแทรก
บอกคุณทอฟฟี่ก่อน Hello from Australia Hello สวัสดีค่ะ from Thailand ค่ะ What is your name?
จันทร์สวย
Troy Ford right?
เสวยอังคารแทรก
Australia
จันทร์สวยอังคารแทรก
จะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราก่อนแจ้งเราด้วยว่ากดไลค์กดแชร์แล้ว และเลือกมาก่อนค่ะว่าจะสวดมนต์บทไหนระหว่างอิติปิโส21จบหรือคาถาจักรพรรดิ21จบนะคะยังไม่ต้องให้รายละเอียดค่ะ ไม่มีดูฟรีไม่แตะกรรมใครค่ะคุณทอฟฟี่ยังอยู่ไหมเอ่ยอย่าเพิ่งบอกถามก่อนยังอยู่ไหม
โอเค อ้าว
หรือพอบอกให้ไปสารภาพรักเลยนอยหายไปเลยยังอยู่ไหมเอ่ย อะโลอะโลอยู่แล้วตอบด้วยจ้ะโอเค
อ่ะ คุณ
ฟังดีๆนะ แล้วลองดูไม่เข้าใจลองกลับมาฟังซ้ำอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคู่ครองโดยตรง
เรื่องคู่ยังไม่ดูให้
อ้าว
ดูอันนี้ก่อน
ดูอันนี้ก่อนดิ
ปีนี้เขาบอกว่า
ผิด ว่า
ปุตตะตนุ ลาภะ
ไอ้ยะ
การทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสร้างโชคสร้างลาภหรือว่าสิ่งที่ตั้งหวังแล้วลงมือทำเนี่ยมีโอกาสสำเร็จในปีนี้
ไฮไลท์ขีดเส้นใต้2เส้นสิ่งที่ตั้งหวังและลงมือทำมีโอกาสสำเร็จในปีนี้ต่อจ้ะ
สุภะตนุอุณภะสัจพันธุปุตตะ ปีจรเขาบอกว่าสุภะปุตตะสัจฉะ
ว่า <laughs> ขำอะไร
สุภะก็มองเป็นผู้ใหญ่ได้นะ
อ่าฮะ
ปุตตะการละเล่นการพบปะการพูดคุยการสานสัมพันธ์ใหม่ๆสัจฉะนะการพูดคุยการคบหาอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
การเป็นเพื่อนอะไรพวกเนี้ย เรื่องจรทั่วไปก็มองว่าถ้าเกิดเราอยากจะสร้างโอกาสอะไรพวกนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีนะ แต่ไม่ได้บอกตรงๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ
อือฮึ
แต่อยากบอกว่าการเข้าสังคมหรือ การจะสร้างโอกาสที่จะไปพบปะพูดคุยกับใครอะไรใหม่ๆนะครับก็ถือว่ามีโอกาสดีในปีนี้เนาะ ส่วนมุมมองของความรักเนาะก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่ยังไม่ชัดเจนในปีนี้หรอก ลองมาดูเรื่องคู่ครองกัน
ถึงแล้วเหรอ
อาทิตย์มหาจักรอังคารมหาจักรพฤหัสมหาจักรโอ้โห
<laughs> ยอมบอกแล้วใช่ไหม
จะดุไปไหนเนี่ย
แรงใช้ได้นะ
ศุกร์ราชา ดวงดีอ่ะดวงดีจริงๆอันนี้ขึ้นอยู่กับวิถีว่าทำอะไรก่อน
คนรวยนะเนี่ย ถ้าทำถ้าสู้ถ้าลงมือทำ โคตรก้าวอ่ะดวงโคตรดีอ่ะ
อังคารแทรกอ้าวถ้าทำอะไรก็ขึ้นนะช่วงนี้ โอเค มาดูกันนะเรื่องของความรักนะครับความรักคู่ครองเราจะเป็นแบบไหน คู่ครองเราจะเป็นลักษณะของคนที่นะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขในชีวิต มีความสุขได้ง่าย มีความสุขง่ายนะครับ
แต่งตัวดีก็ได้นะรสนิยมดีก็ได้สะอาดสะอ้านดูดีเนี้ยบอย่างเงี้ยได้เลย
แต่งตัวดีก็ได้ละ ชอบเสพความสุขต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ดูดีรสชาติที่ดีการแต่งกายที่ดีอะไรแบบนี้
ไลฟ์สไตล์ดี
ก็จะเป็นประมาณนี้ หรืออาจจะมีอีกหนึ่งลักษณะนะครับก็คือ ในรูปแบบของคนที่ เป็นคนที่เหมือน อ่อนโยน ชอบดูแลเอาใจใส่ชอบ take care
ดาวจันทร์นี่
นะฮะ หรืออาจจะมีอีกหนึ่งลักษณะก็คือเป็นคนที่ ขยันแสวงหาโอกาสความก้าวหน้าให้กับตัวเขาเองอยู่เสมอ
อันนี้อาทิตย์เหรอ
อาจจะเป็น คนที่แบบ ต้องดูดีในสังคม ทำตัวให้ดูดีในสังคมอะไรแบบนี้
ได้เยอะ ได้เยอะต้องการเยอะแล้วก็ขยันนะ
ก็ จะมีอยู่ประมาณ3ลักษณะนี้
ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่แน่ใจลองกลับมาฟังดูแต่จะเป็นคนลักษณะ3แบบนี่แหละทีเนี้ยคุณทอฟฟี่บอกว่าเงินมีแต่ตัวเลขเหรอเงินในบัญชีมีแต่เดี๋ยวนะ
อ่าฮะ
ก็อย่างที่บอกไง หนึ่งที่เมื่อกี้ประโยคถ้าไปย้อนฟังดูพี่ผู้ชายบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าทำอะไรสองขึ้นอยู่กับว่าทำหรือหายใจทิ้ง
อันเนี้ยเอาอันเนี้ยกล้าฟันให้เลยนะถ้าชะตาแบบนี้เนาะ ชึบชึบ วัยต้นสุขเสวย ในวัยเด็กนะครับวัยเด็กจนถึง21ปีบอกเลยว่าชีวิตสุขสบายมากๆมีโอกาสในชีวิตเยอะ พอถึง27อาทิตย์เสวยต่อโอ้โห มันก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าไปเนาะ ก็ถือว่าดูดีนะดูดีเลยแหละ ในช่วงวัยจันทร์อันนี้อาจจะ drop ลงมาหน่อยแต่คำว่า drop เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า เสียหายนะ พอถึง42ก็จะดีดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นมองว่าการเงินโอเค
ประเด็น น้องบอกขนลุกประเด็นคือ เนี่ยดวงมันดีชะตามันดีดาวมันส่งทุกตัวเลย อยู่ที่ว่าทำไหมจำประโยคตอนต้นที่บอกว่ามาให้ดูตอนหลังอ่ะที่บอกว่าจะมาดูเรื่องเนื้อคู่ให้ใช่ปะแต่ตัวเองบอกยังไม่ดูเนื้อคู่เพราะว่าอะไรก็ตามที่ลงมือทำ ทุกอย่างมันจะ success คิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วลงมือทำชะตาเนี้ยบอกได้เลยว่าไม่มีวันอดตายแต่จะสุขสบายแค่ไหนอยู่ที่ว่าวันเนี้ย ไถมือถือเล่นและนอนหายใจทิ้ง
เราทำในสิ่งที่ถูกที่ควรไหมดีกว่า ส่วนโอกาสที่จะทำแล้วดีมากหรือว่าทำแล้วดีมันขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะชีวิตอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้หรอก แต่ว่าทำให้มันดีอย่างน้อยมันก็ดีของวันนี้พอถึงจังหวะมันก็ดีขึ้นไปเอง เนาะ
ถ้าตรง และไม่รบกวนจนเกินไป อยากให้คุณเดอะทอฟฟี่ลงมือทำค่ะ
แค่นั้นจบส่วนเรื่องความรักถ้าอยากจีบจีบเลยอย่าไปแคร์ดวง
ถูก
อืม
เอาก็อย่างที่บอกไงแต่ถ้าอยากเป็น สิ่งมีชีวิตที่ชอบมโนเนาะการแอบรักเขาการแบบเขายิ้มให้แล้วเรามีความสุขจังเลยเธอคนยิ้มให้สมมติหันไปยิ้มให้แล้วอีกคนไม่ยิ้มตอบเมินหน้าหนีนี่คือแบบ มารยาทเสียสุดๆเลยนะ
มัน
จริงครับจริงทุกเรื่อง
อะไรนะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่ารักจะสมหวังหรือไม่สมหวัง ยื่นไปเลยค่ะ
แนะนำให้ลองไปเลยแล้วก็ถ้าเกิดเขาสานสัมพันธ์จริงมันจะมีโอกาสได้ ทำความรู้จักกันน่ะ พอถึงระยะหนึ่งเราจะรู้ว่าคนที่เราแอบชอบเนี้ยมันใช่หรือไม่ใช่
ชีวิตนี้น้อยนักสั้นนักแต่สำคัญยิ่งนัก
อืม
ลงมือทำอย่าปิดค้านตัวเองจ้ะเพราะเราไม่รู้ว่าระหว่างชาติหน้ากับพรุ่งนี้อะไรมาถึงก่อนคุณนานะสวัสดีค่ะ
ใช่ ชื่อคุณ
คนที่เป็นเศรษฐีนีที่จัดบ้านแล้วบอกเรื่องต่อ
อ๋อเหรอ
หายไปนานเพราะว่าไปเมืองนอกมาไม่รู้รอบนี้หายไปนานเพราะว่าไปเมืองนอกมาอีกหรือเปล่าท่านที่เข้ามาใหม่นะคะถ้าจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึงนะคะแล้วแจ้งเรามาก่อนว่าจะสวดมนต์บทไหนระหว่างอิติปิโส21จบหรือคาถาจักรพรรดิ21จบคุณเบนซ์ยังอยู่ไหมคุณทรายกดหัวใจให้รัวๆเลยขอบคุณค่ะคุณเบนซ์เข้ามาทักทายยังไม่ได้ทักทายกันเลย
อ๋อ เคย
เป็นกำลังใจให้คุณเดอะทอฟฟี่นะคะ
ทอฟฟี่นะครับ
ขอให้สมหวัง
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้รักมั่นคงขอให้เงินที่บอกว่ามีตัวเลขมีเงิน income เข้ามาทุกวัน
อืม
ที่สำคัญอย่าลืมลงมือทำค่ะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ